ค่ะก็สวัสดีนะคะ แนะนำ รถทำสีจากอู่คณิศรออโต้เพ้นท์นะคะ สีนี้ค่ะ สีนี้เป็นสีแดงแก้วมะเหมี่ยว จะออกแดงด้วยแล้วก็ออกส้มด้วย ค่ะ แวววาวสวยงามเหมือนเดิมค่ะ อู่คณิศรเน้นแวววาวสวยงามตามใจลูกค้าค่ะ สีนี้ สีแดงแก้วมะเหมี่ยวนี้ ยังไม่ได้ซ้ำใครลำนี้เป็นลำแรกเจ้าของรถ เลือกเฉดสีเองค่ะ ผสมตามใจเจ้าของรถเลยค่ะ เชิญชมได้นะคะ เชิญชมสีตามตัวอย่างได้หรือว่าถ้าลูกค้าประสงค์ที่อยากจะทำสีอย่างที่ใจตัวเองชอบก็สามารถทำให้ได้ค่ะ ต้องการออกไปทางเฉดไหนเฉดแดงเฉดส้มเฉดเขียวเฉดฟ้าเฉดม่วงก็สามารถทำได้นะคะ ก็ ถ้าสนใจติดต่อมาที่ได้รุ้งตะวันนะคะ เจ้าของอู่เองนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นรถรถเอ่อรถแข่งค่ะ คันนี้จะเป็นรถแข่งรถ รถค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะคะ แรงตามสีด้วยค่ะ สวยสวยงามค่ะ สวยทุกมุมมอง ในเรื่องของการใช้สีอาจจะมี ลูกค้าบางคนอาจจะต้องสงสัยถามว่า สีที่อู่ใช้เป็นสีของอะไร นี่เป็นสีของโคแม็กนะคะ ส่วนแลกเกอร์เป็นแลกเกอร์นำเข้าจากเยอรมันค่ะ สวยงามสวยงาม ถ้าลูกค้าสนใจที่จะ มีการเปลี่ยนสีรถยนต์ขอให้ติดต่อสอบถามกันก่อนนะคะ ถ้ายังไงแล้ว รบกวนทางเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมของคลิปของตะวันอู่คณิศรออโต้เพ้นท์ช่วยกดติดตาม ช่วยกดติดตามด้วยนะคะเพื่อให้กำลังใจในผลงานของตัวเองด้วยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยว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 นะ คันนี้จะพ่นสีในห้องเครื่องด้วยนะคะ ขออนุญาตถอดฝากระโปรงนะคะ เอาเดี๋ยว คันนี้ทำสีในห้องเครื่องด้วยนะคะ ทำสีเก็บรายละเอียดในห้องเครื่องด้วยสวยงามค่ะ รถคันนี้ทำมาเพื่อ ไปแข่งขันโดยเฉพาะรถแรงค่ะรถแรง ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ฝากติดตามผลฝากกดไลค์ให้อู่คณิศรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ